อาจารย์งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไล่เลียงกันไปพูดถึงเรื่องของเชียงใหม่โมเดลนะคะแล้วก็เรื่องของ อื่นๆ
อาจารย์หัวเราะ
<laughs> เรื่องของมาตรการเอาเรื่องของสถานการณ์เรื่องของฝุ่นละอองนะคะในช่วงนี้แล้วก็แนวโน้มเนี่ยตอนนี้อาจารย์ มองว่ามันอยู่ในช่วงพีคหรือไม่พีคหรือยังไงทำไมตอนนี้เนี่ยก็หลายๆจังหวัดก็ถือว่ามีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ต้องกลับมาคุยกันอีกอะค่ะ
อืมครับผมก็จริงๆถ้าตอบคำถามแรกเนาะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ก่อนนะครับก็อย่างที่เราทราบตอนนี้มันก็เริ่มเข้าฤดูฝุ่นใช่ไหมครับนะที่
ครับ
ค่ะ
มันจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้ทางภาคเหนือใช่ไหมครับ17จังหวัดเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่คำว่าดีขึ้นเนี่ยมันก็มีอยู่2ประเด็นด้วยกัน
อืม
ประเด็นแรกก็คือตามที่คุณเกียรติได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือความพยายาม
ครับ
นะครับของท่านผู้ว่าแล้วก็ของภาครัฐเองนะก็พยายามเอาจริงเอาจังมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในภาคเหนือ นะครับแต่ว่าอีกอันนึงก็คือในเรื่องของฤดูกาลด้วยนะครับ ฤดูกาลโดยปกตินะฮะช่วงนี้เนี่ยมันต้องอากาศเริ่มแห้งแล้งแล้วนะครับแล้วก็เชื้อไฟจะเริ่มเยอะนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยฤดูกาลมันสลับ ล่าช้าออกประมาณสัก2สัปดาห์ นั่นคือพูดง่ายๆในทางภาคเหนือเองพื้นที่ป่าเองยังคงมีความชื้นอยู่ยังไม่ถึงกับแห้งสนิทมากนะครับเพราะแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่มันจะเกิดการเผาจริงๆนะครับมันอาจจะยังไม่ได้สุกงอมเกิดขึ้น นะครับเพราะผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นของจริงมากขึ้นแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ใช่ของจริงมากเท่าไหร่
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการมีความพยายามที่ดีนะครับมันก็เริ่มตั้งแต่ต้นทางป้องกันไว้ถูกไหมฮะเพราะโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นถึงมันจะเยอะมากนะฮะมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเรามองดูเนี่ยคำว่าผลงานที่มันออกมาเนี่ยต้องไม่ลืมนะครับว่าแหล่งกำเนิดของการเกิดฝุ่นมันมีหลายประเภทด้วยกัน นะครับมีทั้งฝุ่นจากการจราจรใช่ไหมฮะจาก
ครับ
ค่ะ
ยานยนต์นะครับ
อืม
มีฝุ่นจากภาคเกษตรนะครับมีฝุ่นจากภาคป่าไม้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกว่าปีนี้ที่เด่นๆเลยคือพื้นที่ป่านะครับที่จำนวนจุดความร้อนนะครับที่เมื่อก่อนมีเยอะมากเลย
ครับ
นะครับเยอะกว่าภาคเกษตรค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับในตอนนี้ก็กลับมาลดลงนะครับถ้าผมไม่เอาทั้งภาคเหนือนะผมเอาทั้งประเทศ
ค่ะ
ภาพรวมครับ
ซึ่งพูดได้ง่ายภาพรวมเนี่ยจริงๆป่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ
จะมีภาคตะวันตกอยู่ด้วยเนี่ยนะครับพื้นที่ป่าเนี่ยจำนวนจุดความร้อนนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเอาสิ้นสุดณวันนี้ตั้งแต่ต้นมกรานะครับวันที่1นะถึงวันที่16เนี่ย พื้นที่ป่าจำนวนจุดความร้อนลดลงประมาณ 40%
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่เกษตรลดลงประมาณ 11% พื้นที่เกษตรลดลงน้อยกว่าพื้นที่ป่าแต่ข้อสังเกตพื้นที่เกษตรก็คือนาข้าวครับเผามากขึ้น
ค่ะ
อืม
จำนวนจุดความร้อนมากขึ้นนะอ้อยก็เหมือนกันที่ได้รับการอุดหนุนนะตอนนี้ก็มีจุดความร้อนมากขึ้นจะมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไร่หมุนเวียนอย่างเดียวเนาะที่เปอร์เซ็นต์การเผาลดลงนะครับ
อืม
ก็อันนี้ให้เห็นภาพว่า ในพื้นที่เผาโล่งแจ้งทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ป่าลดลงนะครับพื้นที่เกษตรลดลงน้อยกว่าโดยเปรียบเทียบครับ ส่วนโรงงานอุตสาหกรรมเองเราก็ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้ามากเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการติดตามตรวจสอบนะครับเพราะอันนี้คือเป็นลักษณะของแหล่งกำเนิดก่อนนะครับทีนี้หลังจากนี้ไปเป็นยังไงบ้างพยายามตอบไล่ตอบคุณเก๋ทีละข้อเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับคือ สถานการณ์ก็น่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะจากการพยากรณ์อากาศเองเนี่ยมีนาเมษานะครับความร้อนนะฮะของปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับความแรงนะผลการพยากรณ์ออกมาว่า
อ๋อ
ฝนน่าจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติครับเพราะในช่วงฤดูร้อนแล้งอยู่แล้วนะฮะอันนี้มันเจอมากกว่าปกติด้วยเพราะก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับว่าเราจะหยุด
อืม
ไฟป่านะฮะที่มันเผาเนี่ยจะได้ไหมพื้นที่เกษตรก็จะเผาได้ง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับนั่นคือเป็นภาพในอนาคตนะครับซึ่งความพยายามที่เป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีเนาะผมว่ามันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะแสดง
แต่คำถามถัดไปก็คือ
ค่ะ
นโยบายเหล่านี้ที่ทำเนี่ย มันยั่งยืนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องเป็นคุยกันต่อในรายละเอียดนะครับ
อ่า ได้ค่ะแสดงว่าความพีคของฝุ่นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้พีคสุดถ้าพีคสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นสถิติของเดือนเมษาถูกต้องไหมอาจารย์
ถ้าเราพูดถึงภาคเหนือนะครับใช่แต่ถ้าเกิดเป็น
ครับ
อ๋อ
กรุงเทพเนี่ยจะพีคประมาณช่วงนี้ช่วง
อ่ะ
อืม
มกรากุมภานะครับหลังจากนี้ไปกรุงเทพก็จะเริ่มลดลงแต่กรุงเทพปีนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ในแง่ของจำนวนวันที่มีอากาศบริสุทธิ์สีเขียวเนี่ยกรุงเทพไม่มีนะครับปีนี้ก็
ค่ะ
อืม
ยังไม่มีเหมือนเดิม ปีที่แล้วก็ไม่มีเป็น2ปีที่ยังไม่มีอากาศสีเขียวหายใจ
หมายถึงว่าไม่มีแม้แต่วันเดียวเลยเหรอครับอาจารย์
ในเดือนมกราคมนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาจากตัวดัชนีคุณภาพอากาศนะครับ
อ๋อเฉพาะมกราคม ครับครับ
ก็ยังไม่มี
อืม
นะครับนั่นคือพูดง่ายๆในโซนภาคกลางเนาะ ภาคกรุงเทพปริมณฑลทั้งหลายเนี่ยตรงนี้อิทธิพลจะมาจากพื้นที่เกษตร
ค่ะ
อืม
ซึ่งพื้นที่เกษตรนาข้าวจะเป็นตัวหลักนะครับซึ่งกรุงเทพเองก็ได้รับลมนะฮะมาจากทางลุ่มเจ้าพระยาตอนเหนือใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
ครับที่มีการปลูกข้าวเยอะแล้วลมก็พัดลงมานั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่า
ค่ะ
ในภาคเกษตรเองถ้าข้าวยังไม่ลดกรุงเทพก็ยัง หนักต่อไปครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าต้นตอแล้วก็ปัญหาในการที่ก่อให้เกิดเรื่องของ
อืม
PM2.5 แต่ละพื้นที่เนี่ยกลไกแล้วก็ปัญหามันต่างกันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยอย่างภาคเหนือเป็นไฟป่าภาคกลางอย่างกรุงเทพเป็นเรื่องของนาข้าวเผาอะไรอย่างนี้การเกษตร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่แล้วอีกตัวหนึ่งของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลคือปริมาณรถนะครับ
อ่าอันนี้ชัดเจน
แล้วก็จำนวนรถเก่าในสต็อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะรถบรรทุกอายุเกิน20ปีเนี่ย
อืม
4-5 แสนคัน นะครับเยอะขึ้นกว่าในอดีตเยอะมากๆเลยคนไม่ค่อยออกรถใหม่เอารถเก่ามาเวียน นะเพราะนโยบายมาตรการต่างๆมันไม่ได้มีเข้มงวดทำให้คนที่มีรถเก่ามีต้นทุนที่สูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
เพราะคนก็เก็บรถในสต็อกที่เป็นรถเก่าเยอะมากเลยเราเห็นรถบรรทุกวิ่งควันดำเนี่ยก็เยอะมากพอสมควรนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ ต้องลดสต็อกรถเก่าให้ได้ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะลดสต็อกรถเก่าเนี่ยพอปล่อย24ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
วิ่งทุกวันด้วยถูกไหมอย่างผักไฟป่าอย่างเกษตรเนี่ยนานๆเผาทีถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่นี่มันปล่อยตลอดทั้งปีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆครับ
อ่า งั้นโฟกัสที่กรุงเทพมหานครก่อนอย่างเรื่องของมาตรการที่ล่าสุดออกมานะคะให้ มีการ work from home 2 วัน 15 ถึง 16 มาตรการนี้ช่วยได้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันจะยั่งยืนหรือเปล่าแล้วจะต้องมีมาตรการอะไรเสริมเข้าไปอีกไหมคะเพื่อที่จะลดฝุ่น PM 2.5 สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมทางกทมนะครับที่มีการประกาศแจ้งเตือนเนาะคือคำว่า work from home เนี่ยไม่ได้หมายความว่าบังคับถูกไหมฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าอย่างน้อยทาง
ขอความร่วมมือ
กรุงเทพเองเนี่ยนะครับใช่ขอความร่วมมือเพราะการที่หน่วยงานต่างๆอยู่บ้านเนี่ยไหมฮะไม่ขับรถออกไปผมว่าก็ช่วยได้นะครับมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ถ้าบริษัทเต็มใจผมว่าเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับ
อืม
อืม
ว่าการที่ต้องบอกว่าทำได้ทันทีเร่งด่วน ว่ามาตรการอื่นๆต้องใช้เวลาเพราะ work from home เนี่ยอาจจะทำได้ง่ายนะครับอันนี้ก็การทำ work from home เนี่ยถึงแม้ว่าบริษัทนะฮะอาจจะไม่สามารถทำได้แต่เป็นการสร้างความตระหนักรู้นะครับ
อืม
ว่าอย่างน้อยทางเจ้าหน้าที่เนาะทางกรุงเทพเองก็ให้ความสำคัญนะครับกับการ เรื่องของมลพิษทางอากาศแต่เรายอมรับนะครับว่ากรุงเทพมหานครเองก็มีข้อจำกัดเยอะ
ค่ะ
จะหลายอย่างเนี่ยเช่นการเผาเนี่ย มันไม่ได้เผาในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
มันเผาในพื้นที่อื่น ว่าเองท่านก็ไม่ได้มีอำนาจใช่ไหมครับจะไปสั่งการตรงส่วนนั้นหรือเรื่องของรถยนต์เนี่ยมันก็เกินอำนาจขอบเขตของท่านผู้ว่าเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เพราะตรงนี้มันเป็นการบูรณาการเหมือนกันครับในการแก้ปัญหาจังหวัดเดียวก็น่าจะเอาไม่อยู่แต่ก็นะการป้องกันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ
อืม อืมค่ะอาจารย์ทีนี้ย้อนกลับมาที่ภาคเหนือที่เราตั้งหัวข้อเอาไว้นะคะอย่างเรื่องของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าชื่นชมจังหวัดเชียงใหม่แหละผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการประสานกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในหลายๆส่วนเพื่อที่จะเข้มข้นในการแก้ปัญหาเพราะว่าเขาบอกว่าจังหวัดของเขาอ่ะเหมือนขึ้นอันดับโลกติดอันดับโลกตลอดเขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันลดลงอย่างช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยจุดความร้อนเนี่ยประมาณ 2,700 ปีนี้เนี่ยลดเหลืออยู่ประมาณ200กว่าก็หายไป 2,000 2,500 ได้มั้งนะคะนายกบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเอาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปเป็นโมเดลไหมในการที่จะลดปัญหาฝุ่น PM ทีนี้แต่ปัญหาเนี่ยอย่างของเชียงใหม่เองเขาแก้ยังไงเหรอคะทำไมมันถึงลดลงถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ
ครับก็จริงๆถ้าที่ผมพยายามเห็นเนาะก็คือเรื่องของท่านผู้ว่าเองนะครับท่านก็มีความพยายามที่เขาเรียกว่าที่เยอะมากนะครับในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขอความร่วมมือท้องถิ่นเนาะก็ลงไปเองนะแล้วก็คุยกันแล้วก็มีแนวทางเช่นในเรื่องของการหาตลาดใช่ไหมครับนะให้กับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรหรือพื้นที่ป่าใช่ไหมฮะก็ผมว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ไปคุยเจรจาทำ MOU ใช่ไหมฮะผมว่า มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าภายใต้งบประมาณที่มีจำกัดนะฮะการทำแบบนี้ก็น่าจะทำได้ดีมากที่สุดนะครับ
อืม
อืม
แต่ส่วนตัวผมเองถามว่าจะขยับเอาเชียงใหม่ไปเป็นโมเดลกับจังหวัดอื่นไหม
อา
คำตอบก็คืออาจจะได้บางส่วนเพราะต้องไม่ลืมว่าบริบทของแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างกัน
อ๋อ
ในแง่ของความตระหนักรู้หรือตื่นรู้เอาง่ายๆเลยเรื่องคนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของสภาลมหายใจเชียงใหม่นะคือทางสภาเองเป็นอะไรนะมี
ค่ะ
active citizen นะประชาชนตื่นรู้เยอะเพราะการขับเคลื่อนในภาคประชาชนก็เข้มแข็ง
อืม
อืม
นะครับในภาครัฐช่วยด้วยอ่ะมันก็เลยไปกันได้ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆก็ต้องมาดูนะว่าความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมเนี่ยเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือไปมิติแรกนะครับถ้าภาคประชาสังคมเข้มแข็งด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะรันงานไปง่าย
อืม ค่ะ
นะครับมิติที่สองคือผมก็ยังกังวลเรื่องของความยั่งยืนนะของโมเดลว่ามันจะยั่งยืนจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
คือบางครั้งการขอความร่วมมือใช่ไหมฮะหรือการบังคับนะใครเผาจับนะคำถามคืออย่างเงี้ยมันจะไปได้อีกสัก เท่าไหร่เพราะว่าอะไรฮะการที่เขาไม่เผาแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนะเท่ากับว่ารายได้เขาลดลงถูกไหมฮะ
เท่าไหร่อืม
เขาได้รับผลกระทบอยู่นะคำถามคือแล้วชาวบ้านเหล่านี้นะครับเขาจะได้รับความช่วยเหลือยังไงนะครับการปรับตัวทุกอย่างจาก
อืม
เผาเป็นไม่เผานะมันมีต้นทุนนะครับทั้งการเงินทั้งองค์ความรู้ เพราะถ้ามันจะเป็นโมเดลที่มันยั่งยืนจริง step ถัดไปคงจะต้องมีการ ให้เงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไข
อืม
นะครับกับชาวบ้านนะหรือชุมชนทำยังไงให้เขาได้ปรับตัวใช่ไหมครับนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือกระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์
ค่ะ อืม
ถ้าเขาเผาแล้วเขายังมีฐานะที่ดีอยู่นะอันนี้ก็น่าจะยั่งยืน แต่ถ้าเขาเผาแล้วขอความร่วมมือชั่วคราวแล้วเงินในกระเป๋าเขาลดอันนี้ไม่ยั่งยืนละ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เรื่องตลาดก็เหมือนกันตอนนี้ปัญหาบ้านเรานะฮะก็คือเรื่องของการยกตัวอย่างนะฮะซื้อขายเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เราก็ได้ยินนะทุก จังหวัดนะหรือประเทศพูดถึงกัน แต่พอไปเปิดงบประมาณแผ่นดินดูปรากฏว่าเป็นโครงการงบประมาณหลัก10 ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือพูดง่ายๆเน้นเป็นลักษณะการโชว์แปลงสาธิตเป็นที่ๆไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาเป็นลักษณะภาพใหญ่ของประเทศ
อืม
เชียงใหม่อาจจะดีแต่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับหรือผมไปเปิดดูของกระทรวงเกษตรอย่างเงี้ยนะมีแล้วทุกอย่างเลยไถกบตอซังก็มีนะครับนะเอาวัสดุไปขายก็มีนะฮะ ไปเปิดดูปุ๊บปรากฏว่างบประมาณมีหลัก10 ล้านหรือพื้นที่เป้าหมายคือ 20,000 ไร่ 30,000 ไร่นะแต่เผากันเป็นล้านไร่อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
เพราะมันมีแต่ว่าการขยายผลในวงกว้างเนี่ยตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นนะครับแล้วก็สองอย่างที่เรียนคือมันยังไม่เห็นมาตรการในเชิงเศรษฐศาสตร์นะที่เป็นเชิงกลไกตลาดเนาะที่จะ ผลักดันนะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการลดการเผาจริงๆเช่นยกตัวอย่างนะในเรื่องของการส่งเสริมตลาดเช่าบริการเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีเพราะอนาคต ในหลายพื้นที่เครื่องจักรกลก็ยังไม่มีภายใต้ความขาดแคลนแรงงานถูกไหมฮะแล้วก็ค่าแรงก็แพง นะเครื่องจักรก็เข้าไม่ถึงสุดท้ายแล้วแรงงานนะไอ้เจ้าของฟาร์มเนี่ยก็ต้องจบด้วยการเผานะครับ
อืม
เพราะตรงส่วนนี้ภาครัฐจะสร้างระบบนิเวศหรือ
อืม
ecosystem ยังไง นะครับที่จะทำให้เกษตรกรเองเนี่ยเขามีต้นทุนในการไม่เผา
ครับ
นะที่ลดลงและในขณะเดียวกันเขาก็สร้างรายได้ได้นะเช่นยกตัวอย่างนะฮะถ้าผมไม่เผาผมเอาก้อนฟางอัดเนาะไปขายได้
เออแถวบ้านผมเห็นนะอาจารย์
แต่ปัญหาบ้านเราตอนนี้คือก้อนฟางอัดเนี่ย
อืม
ต้นทุนมันสูงมากในการขนส่ง
ครับ
แล้วแปลงผมเนี่ยก็อยู่บนเขาบนดอย
เออ
กว่าจะเอาไปส่งถึงโรงไฟฟ้าใช่ไหมฮะชีวมวลมันก็ไกลมาก
ค่ะ
ผลสุดท้ายทำไปก็ไม่คุ้มทุนเนี่ย
อืม
คำถามคือแล้วผมจะทำไปทำไมนะครับแต่ถ้าภาครัฐช่วยนะยกตัวอย่างมีตั้งจุดรับซื้อนะที่
อืม
ครับ
เกษตรกรสามารถเอาผลไปส่งง่ายๆแล้วก็ได้เงินเนาะ แล้วภาครัฐช่วยอุดหนุนเรื่องของค่าโลจิสติกใช่ไหมฮะจากจุดรับซื้อนั่นแหละนะครับนะไปให้กับโรงงาน
อืม
ค่ะ
ผมว่าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้การขยายผลในวงกว้างทุกพื้นที่นะครับ มันเป็นไปได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิผลมากขึ้นในการลดมลพิษทางอากาศครับ
อืม
อืม
ก็แถวบ้านผมนาเยอะอาจารย์ปทุมธานี ไม่ค่อยเห็นนะนานๆจะเห็นมีการเอาอุปกรณ์ไปเขาเรียกว่ารถไปอัดฟางเป็นฟ่อนๆแล้วก็เอาไปผมเข้าใจว่าน่าเอาไปเลี้ยงสัตว์ แต่ว่านานๆจะเห็นแบบนั้นอันนั้นคือทำกันเองไม่ได้มีการเข้ามาสนับสนุนนะอาจารย์
ครับ คือจริงแล้วในภาคเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงคือในเชิงของนโยบายด้วยครับคุณ
อืม
บอยครับ
ครับ
คือนโยบายของภาคเกษตรถ้าเกิดเราได้ยินเนาะ
ค่ะ
รัฐบาลจะมีนโยบายประกันรายได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ให้ค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิตใช่ไหมไร่ละพันเอาไปเลยไม่เกิน15 ไร่20ไร่
ครับ
คือมันเป็นลักษณะของการให้เงินช่วยเหลือเยียวยาแบบให้เปล่าไม่มีเงื่อนไข
อืม
ผมเผาไม่เผาผมก็ได้ตังค์เท่ากัน
นั่นน่ะสิ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมจะหยุดเผาไปทำไมอะ
เออและ
ในเมื่อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
แล้วอาจารย์รู้ไหมเดี๋ยวนี้ทำนาเนี่ยเขาทำปีละสามรอบนะเพราะระยะเวลาเก็บเกี่ยวมันสั้นลงเท่ากับปีหนึ่งเผาอย่างน้อยสามครั้ง
ใช่ใช่ ใช่ครับคุณบอยพูดถูกเลยฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพื้นที่แถวภาคกลางหรือพื้นที่ในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเป็นนาเช่าเยอะนะครับ
อา
อืม
เป็นนาเช่าเนี่ยคนเช่าก็ต้องเร่งรอบ
นะทำรอบกันหนึ่ง
เพื่อที่จะปลูกแล้วก็ขายให้ได้
อืม
โอกาสจะไถกบตอซังเขาต้องรออีกสัก2 สัปดาห์3 สัปดาห์เนาะเพื่อให้ตอมันย่อยสลายเขาไม่รอฮะ
ใช่
ค่ะ
แล้ว
เพราะในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยผมศึกษากับทีมวิจัยแล้วเราต้องขนฟางออกจากแปลงอย่างเดียว เพราะถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยโดย nature ของเกษตรกรคือเผาแน่ๆ
ใช่อาจารย์แล้วคือถ้าไม่เผาเนี่ยเวลาเขาทำนารอบต่อไปเนี่ยมันทุบยากไถยากเนื่องจากมันมีฟาง
นะ
อืม
แล้วมันเกิดการเน่า
ตรงนี้ก็เป็น บทบาทของเครื่องจักรกลนะครับที่อาจจะเข้ามาช่วยได้
ใช่ มันไม่สามารถหว่านเมล็ดข้าวลงไปให้งอกขึ้นมาได้ทันทีถ้าไม่เผา
อืม จริงๆที่ประเด็นคุณบอยพูดมาจริงมันเป็นประเด็นที่ก็เสียดายเงินนะฮะในแง่ที่ว่ามันมีงานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าการที่คุณไถกบตอซังเนี่ย รอช้าอีกหน่อยหนึ่งนะฮะผลตอบแทนจะดีกว่านะครับการเผาเร่งรอบ เพราะว่าดินนะฮะก็จะมีธาตุอาหารใช่ไหมฮะคืนสู่
นะ
ค่ะ
ใช่อาจารย์
ดินไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีตลอดเวลา
อา
นะครับตรงส่วนนี้มันก็จะยั่งยืนมากกว่าด้วย
อันนั้นคือนาตัวเอง <laughs> ถ้านาเราเองเรารอได้ <laughs> แต่ถ้านาเช่าเราก็คงรอไม่ได้นะอาจารย์
แต่อย่างว่าแหละครับ
เออ
โอ้ใช่ใช่จริงๆไม่ใช่นาเช่านะผมว่าแถวลุ่มเจ้าพระยาก็เร่งรอบกันหมดนะ
ค่าเช่ามีมาทุกรอบ ใช
อื่
แต่นาเช่าเนี่ยจะแรงกว่า
ม ค่ะ
นาประเภทอื่นๆครับ
ค่ะ
แล้วผมเคยไปทำข่าวนะอาจารย์เมื่อสมัยทำข่าวเกษตรไปที่สิงห์บุรีอ่ะเขาทำนาแบบล้มต่อสั่งคือ
ครับ
เขาก็จะลดต้นทุนโดยการไม่ต้องหว่านเมล็ดใหม่เขาจะปล่อยให้ตอข้าวเนี่ยงอกขึ้นมาจากตอสั่งแต่เขาใช้วิธีการมาเร่งตอนเขาขออภัยนะตอนโค้งสุดท้ายคือพอตั้งต้นขึ้นมาระยะหนึ่งก็มาอัดปุ๋ยอัดอะไรลงไปเพื่อให้ต้นนั้นมันสมบูรณ์เนื่องจากการทำนาแบบล้มตอซังเนี่ยไม่ต้องเผาจริงแต่ว่าต้นข้าวที่ขึ้นใหม่มันจะไม่เหมือนการหว่านเมล็ดลงไปใหม่มันจะบางกว่าเขาก็เลยต้องมาบำรุงต้นเพื่อให้รวงโตและให้ได้เมล็ดข้าวเปลือกที่ไม่น้อยไปกว่าการทำ
อืม อืม
อืม
นาแบบนาหว่าน แต่มันก็น้อยไงอาจารย์ตอนหลังก็ไม่ค่อยพูดกันเรื่องของการทำนาแบบล้มตอซัง
อืมอืม อืม
อันนั้นช่วยได้เยอะนะอาจารย์เพราะไม่ต้องเผาเลยปล่อยเอาไว้ถึงเวลาหน่อข้าวขึ้นมาใหม่
ใช่จริงแล้ว เออ
เออ
ก็ใช้ได้
อืม
แต่เขาก็ไม่นิยมกันเพราะผลผลิตมัน
จริงๆประเด็น
ไม่ทันใจ
จริงๆประเด็นที่คุณบอยพูดมาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมเกษตรเท่าทันภูมิอากาศนะครับ
ใช่ไหมฮะ
อ
เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับนะช่วย
อืม
า
อะไรนะลดเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมฮะลดเผา
มลพิษจะใช
อืมๆ
เนี่ยหมายถึงลดการปล่อย่ก๊าซเรือนกระจกนะฮะก็ทุกครั้งที่เราเผาในภาคเกษตรหรือป่าไม้เนี่ย
ใช่
ค่ะ
คือเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อืม
นะครับนะแล้วก็นะจะช่วยหลายๆอย่างเกษตรกรเรื่องภูมิคุ้มกันด้วย
ค่ะ
ใช่
แต่อย่างว่าอีกอันหนึ่งที่มันเป็นปัญหาคือเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
เนาะ
อืม
อย่างที่บอกการปรับตัวทุกครั้งเนี่ยมีต้นทุนทั้งความรู้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็เงิน บ้านเราส่วนใหญ่บางทีก็ให้เฉพาะเงินใช่ไหมให้ความรู้ไม่ได้ให้เพราะสุดท้ายแล้วเกษตรกรต้องไม่ลืมนะ
อืม
<laughs> เหมือนเดิม
ครับว่าโครงสร้างบ้านเราเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ที่มีการศึกษาน้อย
ครับ
อา
แล้ว
ครับ
ก็
ก็สูงวัยด้วยนะฮะต่อปัจจุบันนี้
ครับ ก็ทำนา
อืม
<laughs> มันจะให้เขาปรับเนี่ย
แบบภูมิปัญญายึดแบบดั้งเดิมมาอาจารย์ทำแบบไหนก็ยังอย่างนั้น
เออ
ใช่
อยู่
ต้
ใช่แล้วก็
องไปปรับเนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วอีกอันหนึ่งคือ
ก็อาจารย์คิดดูสิบอยไปทำนาล้มตอซังเมื่อ10 ปีที่แล้วทุกวันนี้ไม่เห็นมันจะแพร่หลายมาถึงแถวบ้านผมเลยจากสิงห์บุรีไม่เห็นมาถึงปทุมธานีเลย
<laughs> อันน่าเสียดายน่าเสียดายตรงนี้เนาะ
อืม
นะคะอาจารย์นั่นหมายความว่าอย่างนี้เนี่ยมาตรการที่ เชียงใหม่โมเดลเชียงใหม่โมเดลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้กับทุกๆพื้นที่เนาะถ้าฟังแบบนี้เพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาก็มีกลไกไม่เหมือนกัน
ผมว่าต้องปรับใช้ ใช่ต้องปรับใช้มากกว่านะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณบอยพูดมาผมเติมอีกประเด็นอีกนิดเดียว
อืม
ครับ
คือเรื่องของการขยายผลความร่วมมือนะครับไปสู่สถาบันการศึกษาในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนาะเรื่องของชาวบ้านไม่ยอมปรับ เขาไม่ยอมปรับเพราะส่วนหนึ่งก็คือความรู้เขายังน้อยคำถามว่าน้อยเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรบ้านเราก็มีจำกัดเหมือนกัน
ครับ
อื
อืม
เกษตรตำบลเนี่ยท่านก็มีงานเต็มมือเลยนะครับเพราะคนเดียวไปได้ก็แค่3
ม ค่ะ
ชั่วโมงอบรมแล้วก็กลับมาไม่สามารถอยู่ต่อได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดทางกระทรวงนะสามารถขยายผลนะครับไปให้สถาบันการศึกษามีอาจารย์ผู้รู้ใช่ไหมครับนะ
อืม
ทั้งพื้นที่มีราชภัฏก็มีถูกไหมทั่วเราไปทั่วประเทศนะถ้าเกิดสมมติให้ทางสถาบันการศึกษาเป็นตัวช่วยนะในการให้องค์ความรู้แล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เกษตรกรต้องการพี่เลี้ยงไม่ใช่พี่อบรม
อืม
3 ชั่วโมงก็จากไปนะฮะเขาต้องการให้ความมั่นใจเนาะเช่นทำอย่างที่คุณบอยบอกว่าสักครู่เนี่ยทำแล้วจะเจ๊งไหมเนี่ยนะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าเจ๊งแล้วใครรับผิดชอบ
ค่ะ
เออ
อื
ไม่มี
ม
ครับ
การเจ๊งหมายถึงอะไรฮะหนี้สินหมายถึงการสูญเสียที่ดินต้องไม่ลืมนะครับเกษตรกรไทยไม่ได้ร่ำรวยนะฮะ
อืม ใช่ เออ
เพราะในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนี่ยความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
ครับ
ถ้ารัฐบาลออกนโยบายแล้วเกษตรกรยังระแวงไม่เชื่อมั่นนะทำไปแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้ผล
ใคร <laughs> ทำไปแล้วเสียอย่างเดียวนะไม่มีได้
อืม อืม
หรือถ้าได้ก็ต้องเสี่ยง
ครับ
เขาไม่เสี่ยงนะครับเขาจะกลับมาที่จุด
ครับ
อืม
เดิมก็คือยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เออ
เออ
แล้วอาจารย์รู้ไหม
เขาได้แน่ๆ
ใช่ๆ
อืม แล้วอาจารย์รู้ไหมคือเกษตรกรมองว่าหาไม้ขีดไฟกับหาความรู้อะหาไม้ขีดไฟง่ายกว่าได้ไม้ขีดไฟจุดแป๊บเดียววันนี้เผาพรุ่งนี้วิทน้ำใส่นามะรืนนี้ไถกลบมาเรื่องทุบ อีก3 วันแช่ข้าวหว่านตั้งต้นขึ้นมาใหม่ง่ายนิดเดียวอาจารย์
อืม
โอ้อันนี้จริงเลยครับภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า
วนลูป
transaction cost
เออ
เพราะในเชิงเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับหนึ่งถ้าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เราต้องเริ่มให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ผ่านการให้เงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไขพร้อม
อืมอืม
อืม
องค์ความรู้ และการช่วยเหลือเนี่ยต้องไม่ทำตลอดชีวิตตลอดไปนะฮะ
นะ
การช่วยเหลือในต่างประเทศทำชั่วคราว
ค่ะ
เช่น 2-3 ปีแรกรัฐช่วย
อืม
แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดเผานะอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าปรับ
อาจารย์
กัน
ผม
อืม
นะฮะ
ถามอาจารย์นิดนึงสิอาจารย์วิเคราะห์ให้ลึกไปกว่านี้ไหมที่ผ่านมาหรือว่าอาจารย์เคยตั้งข้อสังเกตไหมว่าที่เกษตรกรบ้านเราเนี่ยอะมองที่เรื่องของชาวนาเนี่ยยังกระปกกระเปี้ยไม่แข็งแรงไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้ต้องให้รัฐช่วยเหลือทุกๆปีการผลิตเนี่ยมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งทางการเมืองที่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ถึงเวลาก็เอาไว้เป็นพื้นฐานของการ
ครับ
หาเสียงเลือกตั้ง
อืม ครับ ก็จริงๆก็เห็นด้วยนะครับมันเป็นนโยบายประชานิยม นะครับซึ่งไม่ควรจะมีนะครับผม
อืม
ค่ะ
คุยกับเพื่อนในต่างประเทศที่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านการเกษตรนะครับ
อืม
ไม่มีใครให้เงินเยียวยาให้เปล่าแบบไม่มีเงื่อนไขนะฮะ
อืม
อืม
อย่างน้อยให้เนี่ยสหภาพยุโรปนะครับนะหรืออเมริกาหรือญี่ปุ่นหรือใครให้เนี่ยเขาต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนนะครับเช่น green condition นะถ้าให้แล้วต้องไม่เผานะ
ครับ อืม อืม
เป็นต้นหรือต้องมี1
อืม
2 3 4ถ้าทำตาม requirement นี้ไม่ได้นะไม่ให้ตังค์
นะ อื
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยคือเขาก็การันตีว่าอย่างน้อยผลิตภาพ จะต้องปรับปรุงเพิ่มขึ้น
อืม
อย่างน้อยสิ่งแวดล้อมต้องดีขึ้น
นะ
ไม่งั้นแล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเรายังคงเป็นอย่างนี้อยู่ผมว่า
ยื่นหมูยื่นแมว
จะหนักมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับ ถ้าเกษตรกรไม่ปรับตัวอันนี้ไม่ใช่แค่เผานะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคู่แข่งปรับตัวเกษตรกรยังทำเหมือนเดิม
เสร็จ
อนาคตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น
อืม
อื
อืมอืม
ความเสียหายจะยิ่งรุนแรงมาก
ม
เออ
ยิ่งขึ้น
ค่ะ
อนาคตมาตรการกีดกันทางการค้าและการลงทุนหนักหน่วงมากขึ้นเกษตรกรยังทำเหมือนเดิม
ครับ
อนาคตส่งออกไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
โดนกีดกัน
ความ
อืม
ทางการค้านะ
สามารถในการแข่งขันก็เสีย
อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วกลับมาที่เกษตรกรนะครับคือผู้เสียหายเพราะว่าราคาข้าวใช่ไหมฮะ
ครับ เออ
หรือสินค้าเกษตรอื่นก็จะลดลง
เออ
เพราะตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เราต้องเปลี่ยนจากคำว่าเป็นต้นทุนในการปฏิบัติตามต้องเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นการลงทุนครับเพื่อผลตอบแทนที่ดีในอนาคต
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราปรับ mindset ตรงนี้ได้นะผมว่าเราจะปรับเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นครับ
นะอาจารย์นะ
อืม
ต้องปรับความรู้ใหม่ว่าเผานาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สร้างมลภาวะในอากาศนะพื้นผิวหน้าดินก็เสียหายจากความร้อนนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
ต้องคุยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
นะคะอ่ะได้ความรู้พอสมควรเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะแก้ไขปัญหาฝุ่น
ครับ
PM 2.5 คุยกันมาตลอดเลยแต่ก็อยากให้มีการปรับตัวแล้วก็อยากให้ลดลงจริงๆนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับ อืม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณเก๋ครับคุณบอยครับแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
คุณผู้ชมครับ
อาจารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ